โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมาล้าง body นะครับ ว่าจะเอา body กลับไปใส่เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เห็นปะกล้องเห็นไหม แล้วก็นี่นะ เนี่ย จะเอามาล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย <coughs> เอาไปประกอบ นี่ครับ อ้าวปั๊มหาย นี่ โอเค มือเดียวนะครับ เอ้ยสองมือ โอ้โห นี่นะครับ ดูหน้าไฟ หน้าไฟ รุ่นนี้ตัวโปรนะครับ มีใครเคยเห็นปะมีไฟเลี้ยวนะครับ เนี่ยเห็นไฟเลี้ยวไหมครับ เปิดไฟเลี้ยวได้นะครับ ตัวเนี้ย ไม่ได้ใส่มันนานแล้วเนี่ยสักปีสองปีแล้วมั้งเนี่ย ถอดออกนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะล้างให้ดูครับเดี๋ยวป้าผัวก่อน ล้างก่อนนะครับ แล้วค่อยประกอบ นี่นะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ แต่อันนี้ผมจะล่วงนะครับ ตะกร้าใส่นะครับ ดูครับดูครับหมาล่าเกาะใช่ปะเนี่ย จอดนานจ้าด นี่ครับ โอ้โห นี่ครับล้างให้สะอาดครับ เดี๋ยวจะไปทอดถังน้ำมันทอด โน่นนี่นะครับ ที่เครื่องนี้นะครับ เละดีจัง หมอม นี่นะครับ เดี๋ยวต้องเอาแฟบมาขัดอีกครับ แค่นี้ไม่สะอาด คร่าวๆครับคร่าวๆก่อน ล้างกำมังด้วย โอเค จะไปเอาแฟบกันครับ อ่ะ มาขัดกันครับ นี่ได้น้ำยามาแล้ว น้ำยาล้างรถนะครับ นี่น้ำสีแดง ลาดไปก่อนดีกว่ามั้ง ลาดไปก่อนครับ ไม่หนักเลย ต้องฟองน้ำนะครับเนาะผมว่า ก็จะล้างๆตากแดดไว้ก่อนนะครับ ตากแดดหรือตากฝนนี่เนี่ย ยังใหม่อยู่เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวก็จะไปแกะถังน้ำมันนะครับน็อต ถังน้ำมันขาด นี่นะครับ คร่าวๆก่อนนะครับ ให้มันสะอาดสักหน่อยหนึง ฟองไม่มีเลย นี่ครับ นี่ครับ ตอนแรกอาจจะเห็นไม่ชัด เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไฟเลี้ยว นี่ครับ โอ้ย เหนื่อย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูตอนถอดถังน้ำมันครับ โอเคครับ ก็มาถอดถังแล้วนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย นี่นะครับ หลุดขาดหมดแล้วครับ เนี่ยน็อตแท่นเครื่องตัวล่างเนี่ยขาดหมดเลย ก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะขาดหรือว่ามันหลุดเฉยๆครับ แต่ต้องมาลุ้นนะ ถ้าขาดก็ต้องบ่งนะครับ ภาวนาอย่าให้ขาดนะครับ ถอดน็อตครับ น็อตมีแค่สองตัวนะครับ ใส่ประคองไว้ เรียบร้อย เดี๋ยวจะโมดิฟายให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ กรอง ใส่กรองด้วย ท่อไอเสียก็ขาด ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำเลย ปล่อยเลยครับ แล้วก็จะกลับมาบิวใหม่สักรอบครับ วิ่งแล้วไม่เท่เลย สาวไม่มองเลย โอเค หลุดแล้ว เดี๋ยวนะ ต้องทำยังไงบ้างเนี่ย ถอดตัวนี้ก่อน เดี๋ยวน้ำมันมันไหลครับ น็อตฝากไว้ก่อน หลุดเลยปะเนี่ย โอเค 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 โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว เก็บลูกยางเข้าแหว่งกันครับ โชคดีนะครับ ไม่ขาดนะครับ เห็นไหมกล้อง ไม่ขาดนะครับ น็อตที่หลุดนะครับ แค่ขายนะครับ โอเคครับ ทางเงี้ย ทางนี้แก้ง่ายครับ นี่ครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อน็อตก่อนนะครับ น่าจะวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ร้านปิด โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ